สวัสดีค่ะ
こんにちは
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
TOM SENSei เฮ้
มีเรื่องสงสัยอีกแล้ว
อ๋อ
ว่าถ้าเกิดว่าตัวเองเนี่ยไปทำงานที่ญี่ปุ่น ใช่ไหม
อ่ะ
แล้วมีความรู้สึกคิดถึงภรรยาสุดที่น่ารักก็คือเขาเองเนี่ย
โอ้ อ่า
จะมีคำพูดภาษาญี่ปุ่นยังไงบ้างที่จะทำให้ภรรยาเนี่ยแบบ อยากจะซื้อตั๋วเครื่องบินไปหาเลย
โอ้โห
อืมมีคำว่าอะไรบ้างคะ
อ่ะสำหรับคนญี่ปุ่นเนาะเขาบอก
อือฮึ
คำว่าคิดถึงเนี่ยนะเขาพูดคำว่า ไอไตเดส
อือฮึ เป็นแปลว่าอะไรคะ
คิดถึง
คิดถึงแล้วถ้าพูดเป็นประโยคอะคะมีไหม
อ่ะมีครับ อานาตานิไอไตเดส
อืมฮึแปลว่าอะไรคะ
อ่ะแปลว่าฉันคิดถึงเธอนะ
อืมคนญี่ปุ่นเขาจะพูดประมาณนี้นะคะ จะไม่ได้มีคำที่แหวกมากมายมากกว่านี้ใช่ไหมคะส่วนใหญ่เขาจะพูดประมาณนี้มีอีกคำไหมคะหรือว่ามี
อ่ะมีอีกคำหนึ่งครับเช่น思っている
อือฮึ
思っている
แปลว่า
คิดถึงเหมือนกัน
คิดถึงเหมือนกันแต่อันนี้ยังใช้ในสถานการณ์อะไรคะ
อ่าอันนี้ในสถานการณ์ที่เพื่อนกันหรือว่า คิดถึงครอบครัว
อื
อ่า
ม
ที่ไม่ใช่คนที่เป็นแฟนกันนะ
อือฮึ
เช่นเพื่อนสนิทก็ได้เพื่อนเพื่อนที่ไม่สนิทหรืออะไรยังไงก็ได้เนาะครอบครัวก็ได้เนาะคิดถึง
อืมโอเคงั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าคิดถึงคนรัก
อ่า
ให้พูดว่า
ไอไตเดส
ถ้าเป็นเพื่อนหรือครอบครัวพ่อแม่พูดว่า
思っている
แล้วถ้าเกิดสองคำศัพท์เนี้ยมันสามารถใช้แทนกันได้ไหม
อ่าใช้แทนกันไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับมัน
ความหมายมันลึกซึ้งต่างกันใช่ไหม
ความหมายมันจะผิดธรรมชาติไปครับสำหรับคนญี่ปุ่นนะอ่า
อืม อ๋อค่ะโอเคสำหรับคำว่าคิดถึงนะคะภาษาญี่ปุ่นเราก็ได้รู้แล้วนะคะว่ามีกี่ความหมายแล้วก็นำไปใช้ให้ถูกต้องใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
นะคะถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง TOM SENSei ให้กับเราสองคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
さよなら。